อาหารเย็นวันนี้ค่ะ ก้อยหอยเชอรี่ แซ่บมาก ยำวุ้นเส้นนะคะ แบบโบราณค่ะ นี่นะคะยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ อันนี้คือช้อนกลางแล้วก็ช้อนเรานะคะ นัวมากเลยทุกคน เต็มกะละมังนะคะ เหลืออยู่นิดเดียวค่ะ เยี่ยม เรามีแหนมตุ้มมาด้วยค่ะ แหนมตุ้มพริกสดค่ะ แล้วเราก็แกล้มกับเบียร์ค่ะ ขาดไม่ได้ นี่นะคะ เราจะมาชิมก้อยหอยค่ะ อือหือแซ่บมาก เผ็ดมากค่ะทุกคนอือหืออืออือหือเดี๋ยวเราจะมาชิมยำนะคะ
มีทุกอย่าง
ถูกปากทุกอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะไซส์อวบอันค่ะ